สวัสดีค่ะ หมอแพรวนะคะจาก Privilege Clinic ค่ะ ก็ในตอนนี้นะคะก็กำลังจะถึงเทศกาลปีใหม่แล้ว วันนี้หมอแพรวก็เลยจะมาแนะนำเทรนด์ความงามในปี 2021 กันค่ะ เริ่มจากเทรนด์แรกเลยนะคะ เป็นเทรนด์ natural look ค่ะ ก็คือเราจะค่อยๆ สวยโดยที่คนอื่นอ่ะจับไม่ได้ว่าเราทำอะไรมา แต่ว่าดูแล้วสวยขึ้นนะ อย่างนี้นะคะสำหรับตัวที่หมอแพรวจะแนะนำในปี 2021 นี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัวมาเด้ก็คือการฉีดตามจุดฝังเข็มเพื่อปรับสมดุลบนใบหน้าของเรานะคะ แก้ปัญหาผื่นเรื้อรังหรือสิวเรื้อรังได้ แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือตัว PRP ค่ะ เป็นการนำเลือดของเราเองมาปั่นเพื่อให้มีเกล็ดเลือดที่เข้มข้น และนำเกล็ดเลือดส่วนนั้นที่มีตัว growth factor ค่ะ กลับมาฉีดเข้าสู่ผิวหน้าของเรา ช่วยผิวหน้าเรานั้นมีความกระจ่างใสขึ้นค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่ไม่เคยตกเทรนด์เลยก็คือการฉีด botox ค่ะ แต่จะต้องเป็นการฉีด botox แบบ natural look นะคะ โดยที่คุณหมอที่ Privilege Clinic ทุกๆท่านนะคะ ได้รับการ train เทคนิคนี้มาโดยเฉพาะเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ Privilege Clinic ของเราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ให้ผลลัพธ์อย่างเป็นธรรมชาติด้วยค่ะ
เทรนด์ต่อมานะครับผม non aggressive หัตถการที่มีการเจ็บตัวเสียเลือด แล้วก็มีแผลจะได้รับความนิยมน้อยลง ด้วยสถานการณ์โรคระบาดในปัจจุบันนะครับผมซึ่งจะดำเนินยาวไปถึงปีหน้าทำให้เราต้องพยายามลดโอกาสในการเกิดการติดเชื้อให้น้อยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นหัตถการที่มีการลงมีดกรีดมีแผลมีเลือดออกจะพยายามหลีกเลี่ยงนะครับถ้าไม่จำเป็น แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าปัจจุบันมีเทคโนโลยีแล้วก็เครื่องมือหลาย ๆ อย่างที่สามารถทดแทนได้ แล้วก็ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อได้อีกด้วย
ค่ะสำหรับเทรนด์ต่อไปอันนี้ก็สำคัญมากๆนะคะ ก็คือ personalization ค่ะ เราจะไม่มีหลักสูตรตายตัวสำหรับความสวยอีกต่อไปนะคะ 1 คน 1 แบบไปเลย เพราะว่าผิวของคนเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคะ ต้องว่ากันเป็นเคส by case ไป การ consult แล้วก็การวางแผนเนี่ยจึงสำคัญมากๆค่ะ เพื่อจะหาสิ่งที่เหมาะสมที่สุดของแต่ละคนนะคะ อย่างเช่นที่ Privilege Clinic ของเราค่ะ ก็มีการใช้โปรแกรม Ultherapy ที่เป็น Customization นะคะ เราเลือกชั้นผิวของแต่ละคนระดับพลังงาน และก็ความลึกที่แตกต่างกันไป เพื่อจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และก็เหมาะสมที่สุดในแต่ละคนค่ะ
ค่ะและเทรนด์ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของการ prevention prevention ก็คือการป้องกันมากกว่าการแก้ไข เพราะฉะนั้นเครื่องที่จะมีบทบาทมากขึ้นในปีหน้านี้ก็จะเป็นในตัวของ Thermage Shuttle Ulthera ที่เน้นในเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจนในทุกๆชั้นของผิว ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเรากระตุ้นตั้งแต่ตอนที่คอลลาเจนเรายังเยอะอยู่เนี่ยมันก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการที่จะมาแก้ไขตอนที่คอลลาเจนของเรามันเสื่อมไปเยอะแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเทรนด์ปีหน้าจะไม่ใช่การรอจนมีปัญหาแล้วเข้ามาปรึกษาหมอนะคะ แต่จะเป็นการเข้ามาปรึกษาตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อที่จะหาวิธีการดูแลเพื่อที่จะสตาร์ฟหน้าของเราให้ดูอ่อนเยาว์แบบนี้เป็นนานๆ เพราะว่าการป้องกันเนี่ยมันง่ายกว่าการแก้ไขค่ะ
และเทรนด์สุดท้ายที่อยากจะแนะนำก็คือ Perfectly imperfect ก็คือการที่เราอาจจะมีจุดบกพร่องเล็กๆ น้อยๆ บนใบหน้าหรือร่างกายของเรา เพียงแต่ว่าเรายอมรับในความบกพร่องนั้น แต่ดูแลส่วนอื่นๆ ให้มีสุขภาพที่ดี เช่นเราอาจจะมีไฝในบางตำแหน่ง แต่ว่าถ้าเราดูแลผิวหน้าให้ดี ไฝนั้นก็จะกลายเป็นไฝเสน่ห์แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเรา ไม่ว่าเราจะมีจุดบกพร่องอะไร แต่ถ้าเรายอมรับแล้วก็ปรับส่วนอื่นให้ดูดี เราก็จะดูดีได้ในแบบของเราครับ นี่ก็เป็นเทรนด์ความงามในปี 2021 นี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนก็คงจะ ติดตามกันต่อไป และก็สามารถเข้ามาปรึกษากันได้ที่ Privilege Clinic ครับ